เรามาดูกันต่อที่ชาว ลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ว่าชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับไพ่ใบแรกได้ไพ่5ไม้ ใบที่2ได้ไพ่ The Justice นะครับไพ่ Justice นะฮะ ใบที่3ครับได้ไพ่7เหรียญ ใบที่4ครับได้ไพ่ The Judgment นะฮะ คือตอนแรกเนี่ยที่ช้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่าแสงสะท้อนเยอะนะครับแล้วก็ดูนะฮะ ใบที่2กับใบที่3นี่ น่าสนใจนะครับมีทั้ง Justice แล้วก็ Judgment นะฮะเรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบที่1นะครับได้ไพ่5ไม้นะฮะ ไพ่ใบที่1 5ไม้เนี่ยบ่งบอกอะไรบ้างนะฮะ บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยแน่นอนครับตามหน้าไพ่เลยนะ คือมันมีเรื่องที่เราต้องจัดการสะสางแล้วเราเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ท่ามกลางกับ คนหมู่มากซึ่งอาจจะมีทั้ง ความขัดแย้ง และก็ความกลมเกลียว คุณจะอยู่ท่ามกลางกับผู้คนมากหน้าหลายตา อยู่กับคนที่มีทัศนคติหลากหลายมีทั้งเป็นพวกเดียวกันคนละพวกหรืออาจจะชักชวนคุณเข้าไปร่วมพวกในการต่อต้านหรือแสดงออกที่ในมุมมองที่มันแตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย คุณจะต้องมีเทคนิคในเรื่องของการประสานงานการทำงานร่วมกับ แวดวงที่มันมีความแตกต่างกันมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติเรื่องของ บุคลิกภาพนะครับหรืออาจจะเป็นความแตกต่างในหลายๆอย่างเช่นสมมุตินะ คุณทำงาน อยู่ในแวดวงของคนที่มีความเชื่อความแตกต่างเรื่องศาสนาความแตกต่างเรื่องของ ภูมิภาคนะฮะเช่นคุณเป็นคนทางภาคกลางอยู่ทำงานร่วมแล้วก็คุณอาจจะเจอคนที่อยู่ในกลุ่มคนทางภาคเหนือหรือทางภาคใต้ซึ่งอาจจะมีมุมมองมีอะไร การทำงานเนี่ย หรือมีความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมที่ต่างกันนะฮะ ตรงนี้เอง ความแตกต่างตรงนี้เนี่ย คุณจะต้องปรับตัวให้กับ การทำงานเป็นทีม จึงจะสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆไปได้นะครับอยู่หรือบางคนไม่มีความแตกต่างอะไรเลยแต่มีความแตกต่างอย่างเดียวนะคือทัศนคติ ทัศนคติอย่างเงี้ย เราอาจจะโดน ชักจูงไปร่วมกลุ่มที่มันมีความแตกต่างกันก็ได้นะครับ เหนื่อยหน่อยนะเดือนนี้ทำงานท่ามกลาง ความขัดแย้งในหลายๆอย่างทำงานท่ามกลางความแตกต่าง บางทีไม่ถึงขั้นแตกแยกนะแต่มันมีความแตกต่างกันมากเกินไปต้องใช้ความสามารถในการปรับตัวสูงแต่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าชาวตุลเนี่ยเป็นชาวธาตุลมอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนตามสภาพ สิ่งแวดล้อมได้นะครับไม่อาจจะมีเรื่องของความหุนหันพลันแล่นเป็นบางเวลาตามสไตล์คนธาตุลมนะครับ ได้ นะฮะ Justice นะฮะ Justice เนี่ยเห็นไหมครับตาช่างมาแล้วฮะ ตัวคุณเองนะครับ จากสถานการณ์ที่1ความแตกต่างหรือความขัดแย้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันจะต้องมีข้อสรุปเกิดขึ้นในเดือนนี้แน่นอนนะครับซึ่งผมจากหน้าไพ่นะครับ มันจะมี2ช่วงช่วงแรกคือช่วงประมาณ ไม่เกิน สัปดาห์ที่2นะครับ ช่วงที่2ก็คือประมาณปลายเดือนเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่ว่าตัวคุณเองที่อาจจะอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งหรือความแตกต่างกันเนี่ยมันต้องมีบทสรุป นะฮะข้อสรุปต่างๆว่าจะดำเนินไปในทิศทางใดอันนี้ก็บอกไม่ได้หรอกว่าคุณจะอยู่ในฝั่ง ที่เขาตัดสินมาว่าใช่หรือไม่ใช่ นะฮะ คือบางทีการตัดสินมันอาจจะบอกว่าถูกหรือผิด แต่จากหน้าไพ่เนี่ยผม เรียนตามตรงว่ายังบอกไม่ได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณเห็นต่างจากเขาเนี่ยคุณจะอยู่ใน สิ่งที่เขาตัดสินใจว่าไปต่อได้หรือเปล่าอันนี้ยังบอกไม่ได้จากไพ่ใบที่2นะแต่มองว่ามันจะเป็นเรื่องสถานการณ์ที่ชาวตุลเนี่ยต้องไปอยู่ในช่วงของการประเมิน การทดสอบการพิสูจน์ความจริงการตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องดูก่อนว่าตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในสถานะอะไรขึ้นอยู่กับบริบทของชาวตุลแต่ละคนนะครับบางคนเป็นผู้ที่ถูกตัดสิน บางคนเป็นผู้ตัดสิน Justice ตาช่างเห็นไหมครับสัญลักษณ์ของราศีตุลจัดๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลถ้าหากใครทำงานทางด้านการตัดสินการประเมินการพิจารณาช่วงนี้คุณจะมีภาระเกี่ยวกับการต้อง คอยพิสูจน์ความจริงหรือ หาคำตอบกับเรื่องขัดแย้งอะไรบางอย่าง นะฮะบางทีคุณอาจจะเป็นสถานการณ์ของผู้ประเมินก็ได้นะมันไม่ถึงกับขึ้นอาจจะไม่ถึงกับอะไรอะเป็นผู้พิพากษาอะไรขนาดนั้นนะครับบางคนบอกมาชมคลิปนี้แล้วไม่ได้มีอาชีพเป็นอะไรแบบนี้เลยมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณต้องไปตัดสิน ลูกน้องตัดสินเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กๆเรื่องลูกๆก็ได้นะครับต้องเป็น คนที่มีความยุติธรรมซึ่งมันก็ตรงกับลักษณะของราศีชาวตุลอยู่แล้ว นะฮะ เป็นไปได้2อย่างนะ1คุณถูกประเมิน2คุณเป็นคนประเมินและตัดสินคนอื่นนะครับขึ้นอยู่กับบริบทนะ หรือใครเป็นคนกลางอ่ะอาจจะเจอทั้งคู่เลยคือ สมมุตินะคุณเป็นระดับหัวหน้าคุณก็ต้องประเมินลูกน้องขณะเดียวกันผู้บริหารก็ต้องประเมินคุณอีกทีนึงอย่างเงี้ยฮะ มันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละบุคคลนะครับ ใบที่3ครับได้ไพ่ 7 ดาบนะฮะ ไม่ใช่7ดาบฮะโทษทีฮะ7เหรียญนะครับ7เหรียญ สัญลักษณ์ชัดเจนครับ สิ่งใดที่คุณ ทำกันมาต่อเนื่องทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียงหยาดเหงื่อในการทำงานมันจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เชยชมครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากคุณ สมมตินะฮะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงของการประเมินผลการทำงานการพิจารณาเลื่อนขั้นเนี่ย มีแนวโน้มสูงว่าตัวคุณเองนั้นจะได้ประเมินผลไปในทิศทางที่ดีหากคุณทำสิ่งนั้นดีนะเพราะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยได้ จัดเมนด้วยนะมันสอดคล้องกันเลยนะฮะว่าทำดีได้ดีแน่นอนอะไรที่คุณทุ่มเททำนานๆแต่มันจะไม่ดีสำหรับคนที่ชอบฉาบฉวยนะ เพราะว่า7เหรียญเนี่ยมันต้องเสียเหงื่อมันต้องทุ่มเทถึงจะสำเร็จนะครับตามอัตภาพ ตามผลงานที่ทำบางคนบอกทุ่มเทแล้วทำไมคนนั้นดีกว่า จัสติก จะมาบอกว่าเขาดีกว่าคุณเพราะอะไร นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลที่มาชมคลิปนี้เนี่ย ให้คุณประเมินตัวเองก่อนว่า คุณที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำงานคุณเรียนเป็นอย่างไรนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตาม การกระทำของตัวเอง ถ้าคุณมีเรื่องความขัดแย้งและคุณไปอยู่ในท่ามกลางหรือเลือกฝักฝ่ายใดเนี่ย มันจะเป็นไปตาม ความถูกต้อง ถ้าคุณเลือกฝ่ายผิดมันก็อาจจะตัดสินว่าคุณเป็นคนผิดถ้าคุณเลือกฝ่ายถูกมันก็อาจจะเป็นผลตัดสินใจว่าคุณนั้นถูกก็ได้ตรงนี้ยังไม่บอกว่ามันจะถูกหรือผิดมันจะใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ดูแนวโน้มนะผมให้น้ำหนักจริงๆว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณทำมาอย่างถูกต้องต่อเนื่องทำมาเป็นเวลานานนะครับ เหมือนจากรูปอะ คุณรดน้ำพรวนดินปลูกต้นไม้ดูแลใส่ สารเคมี อะไรพวกเนี้ยถ้าคุณทำมานานเนี่ยคุณได้รับผลตอบแทนตามสมควรไม่มีลูกฟลุกนะครับถ้าเป็นเรื่องงานนะ เงินก็เช่นกันนะครับเงินเนี่ยยอมรับเลยว่าในช่วงประมาณ2สัปดาห์แรกเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินในเรื่องของการแก้ไขปัญหาซึ่งอาจจะเป็นเรื่องอาการเจ็บป่วยปัญหาในที่ทำงานนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเสียนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับ การซ่อมบำรุงอุปกรณ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานอาจจะเป็นเรื่องโต๊ะเรื่องเก้าอี้ก็ได้นะครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยทั้งตัวคุณเองหรือบุตรบริวารนะอันนี้ก็น่าคิดนะครับเนาะก็เป็นไปตามนั้นนะครับถามว่าคุณเจ็บป่วยหรือหลานคุณเจ็บป่วยมันก็มาจากวิธีการใช้ชีวิตที่อาจจะมีการสั่งสมพฤติกรรมอะไรบางอย่างอาจจะปวดเมื่อยร่างกายเจ็บป่วยทำงานพักผ่อนน้อยต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าหากคุณมุ่งหวังเรื่องของการลงทุนนะครับหากมันเป็นการลงทุนระยะ ที่คุณสั่งสมมานานแล้วอะในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อนะอาจจะไม่หวือหวามากแต่ว่ามันเป็นไปตามเป้าหมายครับไม่ได้แย่เกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบฟุกดีเกินไปนะถ้าคุณเป็นสายลงทุนถ้าคุณเป็นสายทำธุรกิจการค้านะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงผลิดอกออกผลก็เก็บเกี่ยวได้นะครับช่วงนี้ค้าขายอะไรก็จะเริ่มมีกำไรแต่ถ้าคุณพื้นดวงคุณทำงานแล้วคุณเจอสภาวะขาดทุนคุณจะขาดทุนน้อยลงหรือคุณอาจจะมีเรื่องของ ทำงานแล้วดีมันมีเรื่องของการเจรจาผ่อนผันการชำระหนี้สินหรือขอกู้ยืมเงินเนี่ยก็มีโอกาสสำเร็จนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่เป็น Judgment นะครับเป็นไพ่บ่งบอก Judgment ขึ้นมากับ Justice เนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างเป็นไปตามการกระทำทั้งเรื่องที่ เป็นเรื่องของ อาจจะบอกกันไม่ได้ด้วยกฎหมายนะครับแต่เป็นเรื่องของแรงกรรมนะทำดีได้ดีแน่นอนครับแต่มันก็จะมีเรื่องของกฎหมายด้วยนะฮะคือรอบเนี้ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะถ้าคุณทำดีทำถูกต้อง มันจะได้ผลไปตามนั้นถ้าคุณทำไม่ดีทำไม่ถูกต้องซิกแซก มันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับถ้าชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Super Thanks ให้กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้madutarot สวัสดีครับ